เอโย what's up สวัสดีครับ ผมพรีเมียมจากร้าน BView Motorbike นะครับ วันนี้เราพามารีวิวรถเข้าใหม่หนึ่งคันนะฮะ เป็นเจ้าคันนี้เลย CYCLONE RE3 นะครับลูกค้านะ คันนี้เดิมๆเลยนะฮะ ชุดสีนะ เป็นสีแดงเดิมๆจากโรงงานแบบนี้เลย เครื่องยนต์ 400 cc ระบบหัวฉีดนะฮะ ท่อได้เป็นท่อเดิมผ่ามาให้นะครับผมนะ คันนี้ได้มาเป็น 2 สูบท่อคู่นะฮะ ดอกยางหน้าหลังมีมาให้แบบเต็มๆครับลูกค้า ล้อเป็นล้อซี่ลวดสลับกันสวยๆแบบนี้เลย ระบบเบรก ABS ใช้ทำงานได้ปกติเลยนะฮะ รถอาจจะมีริ้วรอยขีดข่วนมาบ้างนะครับ เป็นเรื่องปกติของรถมือ 2 เลยนะ แต่สภาพโดยรวมคือยังกิ๊บๆอยู่เลยนะทำที่แปะป้ายทะเบียนมาให้ใหม่นะครับลูกค้านะ สวยๆเลยนะ ท่อลั่นๆเล้าๆเลยนะฮะเจ้าคันนี้ ดูเลขไมล์กันหน่อยดีกว่านะฮะ กุญแจได้มาถึง 2 ดอกนะครับลูกค้านะ เลขไมล์เจ้าคันนี้อยู่เพียง 3,700 โลเท่านั้นครับลูกค้านะ เรามาฟังเสียงท่อกันหน่อยดีกว่านะ ท่อเดิมผ่ามาให้นะฮะ สตาร์ทติดทีเดียวเลยนะครับผม ท่อลั่นๆดุๆเลยนะฮะเจ้าคันนี้นะ มีเล่มพร้อมเอกสารครบแล้วนะฮะ หากใครสนใจนะ ช่องทางการติดต่อจะอยู่ด้านบนเลยครับ